ก็หนันจะมาแนะนำทีมงานของหนันนะคะ ที่บอกว่าทำงานภายใน1เดือนเนี่ยพร้อมกันเนี่ยก็ขึ้น Silver เลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะฝนค่ะ ปกติก็ทำงานเป็นแม่บ้านนะคะ แล้วก็เทรดหุ้นอยู่กับบ้านนะคะ ก็ช่วงนี้หุ้นตกก็เลยไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ก็เลยปกติก็สมัครไว้เฉยๆนะคะ น้องเข้ามาชวนก็สมัครไว้แล้วก็ซื้อกินซื้อใช้ไม่ได้คิดอะไรก็ประมาณ3 เดือนผ่านไป คิดว่าเออหุ้นมันโอเคแล้วค่ะ ก็เลยไม่คิดจะทำอะค่ะ ก็ ช่วงมีอยู่ช่วงนึงหุ้นตกบ่อยก็เลย ทำเทรดหุ้นก็ไม่ได้ก็เลยลองมาทำดูว่าเออมันได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยพอดีเห็นน้องที่เข้ามาสมัครทีหลังอะค่ะเขาทำได้ไม่กี่วันเขาขายได้ทุกวันเลยก็เลยเออ ทำไมเขาทำได้ทำไมเราน่าจะทำได้บ้างก็เลยลองดูค่ะ
ค่ะก็ฝนเริ่มทำงานวันที่ 10 แล้วนะคะ มกราจนกระทั่งมาถึงสิ้นเดือนเนี่ยมีเวลาแค่ 21 วันเองฝนก็สามารถขึ้นตำแหน่ง Silver ได้นะคะ ก็คือเราทำการตลาดแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็ออฟไลน์ผสมผสานนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยคือฝนทำแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะ ก็ช่วยสอนกันไปนะคะ แล้วเป็น Silver เนี่ยฝนมีรายได้เท่าไหร่เดือนนี้
ก็วันนี้ได้สรุปแล้วก็ประมาณ 27,000 กว่าบาทนะคะ
27,000 กว่าบาทนะคะ ในการทำงานเพียงแค่ 21 วันเท่านั้นเอง ก็วันนี้นะคะ ถ้าอยากเรียนรู้วิธีการสร้างเครือข่ายและทำงานการตลาดออนไลน์แบบถูกต้องนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำค่ะ